บางคนมาถามหาเกมใหม่ ๆ และผมก็จำได้ว่าเคยทำเกมโอเอชิแวนหนึ่ง โออิชิแวนหนึ่ง หลังจากเล่นเกมไปสักพักก็รู้ว่าเสากลางแถวทั้งสองทำให้ทุกคนได้เปรียบเป็นอย่างมาก เป็นการอัปเกรดของผมเลยพยายามทำ 4x4 เกมที่ค่อนข้างจะล้ำลึกล่ะ บางครั้งเราก็ทำให้แถวต่อกันจนเต็มโดยที่ไม่รู้ตัว ทำให้เกิดความงงงวยเล็กน้อย ยังไงก็ตามเรามีกฎที่ไม่นับว่าเป็นชัยชนะหากตัวเองรู้ไม่รู้ล่ะนะ น่าแปลกใจจริงที่การตระหนักถึงมันอาจจะน่านำไปสู่ความพ่ายแพ้ แล้วนั่นก็เหรียญรางวัลนี่ล่ะ พวกเธอนี่ทำอะไรค่อนข้างแปลกจังแฮะ ยังไงก็เถอะ ได้ข่าวว่าหัวหน้าหมู่บ้านพูดว่านายเพิ่งมาเยี่ยมหมู่บ้านเมื่อไม่นานมานี้นี่เอง เป็นเพราะนายจะสามารถขออะไรก็ผ่านบริการของพวกลาเมียใช่มั้ยล่ะ ท่านพี่ หืม โดเรียมจัง คงไม่ใช่ว่าไม่อยากเจอพี่สาวหรอกเนอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่จริงน่า ท่านพี่ ก็ว่างั้นแหละน่า เอาเถอะ คงไม่เป็นไรใช่มั้ยถ้าฉันจะไปเยี่ยมบ้าง เอ๊ะ อ๊ะ อ๊ะ ก็ได้ ก็ได้ แน่นอน แต่ก็ตามนั้น เห็นช่วงนี้ยุ่ง ๆ หน่อยอะนะ เดี๋ยวจะมาแจ้งนะถ้าหาเวลาเหมาะ ๆ ได้แล้ว ล้อเล่นน่า ไม่ต้องกลัวขนาดนั้นก็ได้ ฮ่าฮ่า แล้วรัตตี้จัง เกี่ยวกับเหรียญรางวัลที่เธอได้ในฐานะเป็นตัวแทนน่ะ ให้ฉันคอยให้คำแนะนำจะได้มั้ย แน่นอนค่ะ จริง ๆ ก็ยังไม่รู้อะไรเลยว่าจะเอามันไปใช้อะไรทำอะไรดี แล้วมีความคิดเห็นว่าไงคะ สงสัยจริงว่าเราจะสามารถจับปีศาจไม่ก็มนุษย์ได้ด้วยเหรียญมั้ยนะ ท่านพี่ ขอโทษนะ คือผมไม่สามารถปล่อยให้ท่านพี่ไปทำให้พวกเขาต้องเสียสละได้น่ะ อ้าว ๆ โดเรียมจัง คิดอย่างนั้นจริง ๆ เหรอว่าพี่สาวคนนี้จะให้พวกเขาทำอย่างนั้นจริง ๆ พี่สาวจะโกรธนะจ๊ะ ให้อภัยกับผมที่หยาบคายด้วยขอรับ จริง ๆ แล้วหัวหน้าหมู่บ้านน่ะ การประชุมของตัวแทน รวบรวมมนุษย์กับปีศาจเหรอ มันเป็นข้อเสนอแนะจากตัวแทนแต่ละเผ่าหลังจากพวกเขาส่งเหรียญมาให้ผมจำนวนหนึ่ง ผมพูดถึงเรื่องนี้มาตั้งนานแล้วล่ะ มันเป็นข้อเสนอที่สองที่จะแก้ปัญหาข้อนี้ หมู่บ้านต้องการผู้ช่วยผู้ชายเพิ่ม ถ้าไม่มีใครอื่นนอกจากผมที่สามารถทำฟาร์มได้ เมื่อเกิดอะไรขึ้นกับผม หมู่บ้านจะถูกทำลาย งั้นเหรอ ไม่เลว ควรไปรวบรวมมากเท่าไหร่ ยิ่งเยอะยิ่งดีค่ะ ก็อาจใช่ แต่มันไม่เป็นอะไรเหรอถ้าจู่ ๆ จำนวนคนในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นทันที ฉันมีข้อเสนอเกี่ยวกับปัญหานี้ค่ะ มาสร้างหมู่บ้านเพิ่มให้กระจายออกไปจากที่นี่กันเถอะค่ะ หมายความว่าไง ก็อย่างที่ว่าไปเราสร้างหมู่บ้านอื่นๆในสถานที่รอบๆแห่งนี้ จากนั้นก็ให้พวกมนุษย์และปีศาจทำฟาร์มให้เรา งี้นี่เอง ถ้าอยู่ร่วมกันที่นี่จะทำให้เกิดปัญหา งั้นเราควรทำที่อาศัยที่แยกกัน ไม่เลวเลยนะเนี่ย ยิ่งไปกว่านั้นเป็นความคิดที่เยี่ยมไปเลย เข้าใจแล้วล่ะ ข้อเสนอแนะที่เกิดขึ้นระหว่างการประชุมก็ยังเป็นเพียงข้อเสนอ ไม่ใช่ว่าจะมีการตัดสินใจโดยทันที เนื่องจากการตัดสินใจครั้งสุดท้ายอยู่ที่ผมในฐานะหัวหน้าหมู่บ้านนั่นเอง แน่นอนว่าความรับผิดชอบต้องการตัดสินใจเหล่านี้ก็อยู่ที่ผม ไม่ใช่เพราะผมไม่อยากรับผิดชอบนะ อย่างไรก็เถอะ จากใจเลยนะ ผมอยากโฟกัสไปที่การทำฟาร์มมากกว่าการเป็นหัวหน้าหมู่บ้านซะอีก ก็เลยเสนอให้การตัดสินใจผ่านการลงคะแนนและถูกปฏิเสธด้วยผลคะแนน ไม่ว่าคุณจะจัดการมันยังไง เราก็ต้องให้ผู้นำมีความเข้มแข็งในการตัดสินใจช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ มันเป็นเหตุผลที่ผมได้ตัดสินใจมาสร้างหมู่บ้านใหม่กันเถอะและรวบรวมชาวบ้าน ต่อมาผมก็คืนเงินให้กับพวกเธอที่ให้ผมมา ไม่ต้องจ่ายเงินให้ผมสำหรับคำขอนั้นหรอกนะ สำหรับเรื่องนี้ไม่เป็นไรพวกเขาจะถามผมโดยตรง เจ้านี่ผมคืนให้ทั้งหมด แผนใหม่ได้ถูกตัดสินใจแล้ว เย้